บังคลาเทศประเทศเล็กๆในแถบเอเชียใตย้ได้รับเสียงชื่นชมหลังออกกฎหมายรับรองเพศที่3แสดงจุดยืนส่งเสริมสิทธิของกลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศในขณะที่อีกมากมายหลายประเทศยังไปไม่ถึงจุดดังกล่าวแต่ท่ามกลางเสียงชื่นชมก็มีความย้อนแยง้งในทางปฏิบัติเพศที่3ในบังคลาเทศยังคงถูกกีดกันแปลกปลอมและถูกคุกคาม ใบหน้าที่ไม่ได้แต่งแต้มสีสันนั้นมีริ้วรอยของการเวลาผมยาวถูกเกล้าวรวมไว้ด้านหลังโชลีหรือเสื้อตัวในสีน้ำตาลทองและสารีที่ห่มคลุมร่างเตือนให้เราเระลึกว่านี่คือผู้หญิงคนหนึ่งผู้หญิงที่มีความรู้สึกนึกคิดและใช้ชีวิตอยู่ในลักษณะทางกายภาพแบบเพศชายสังคมบังคลาเทศมีคำเรียกฐานเพศที่สมนี้ว่าฮิจราหรือโสนาลี

ถือเป็นเรื่องน่ารังเกียจและเป็นที่อับอายเมื่อไม่มีครอบครัวไม่มีบ้านบ่อยครั้งถูกคุกคามและใช้ความรุนแรงพวกเธอจึงต้องรวมกลุ่มตั้งเป็นชุมชนอยู่ด้วยกันเพื่อดูแลและช่วยเหลือกันและกันเฉพาะในกรุงทาก้าเมืองหลวงมีชุมชนทิจราอยู่ประมาณ10ชุมชนนี่คือหนึ่งในชุมชนเหล่านั้นที่นี่มีบ๊อบบี้อายุ60ปีเป็นหัวหน้าซ Yes. ๊อบบี้นี่ค e r ค l อบ e รั e s y o คุณน o ่ค y h พี e สาว s องคุณ s Yes. ีพี่สา h e ี่ a น y ะสองร้อยและส e งร e อยห้า y o บ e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  y ในวัฒนธรรมเอเชียใต้ฮิจราหรือคนข้ามเพศถูกระบุถึงตั้งแต่คริสตศตวรรษที่1 6แล้ว มีการระบุถึงตัวตนของฮิจรามีการแยกออกมาเป็นเพศต่างหากที่ไม่ใช่ทั้งหญิงและชายเกี่ยวกับฮิจรานั้นอินเดียและบังคลาเทศเชื่อกันว่าชาวฮิจราบูชาพระแม่ขุชระหรือมาตากีปางหนึ่งของพระแม่อุมาทำให้มีความสามารถพิเศษในการสาบแช่งและให้พรแก่ผู้คน เชื่อกันว่าการให้ฮิจรามาประกอบพิธีต้อนรับเด็กเกิดใหม่จะนำโชคลาบและความอุดมสมบูรณ์มาสู่เด็กและครอบครัวและนี่เองคือหนึ่งในช่องทางธรรมมาหากินของเหล่าบรรดาฮิจราในปัจจุบันในทุกๆวันบรรดาฮิจราจะออกตรเวนไปตามบ้านต่างๆที่ผู้คนว่าจ้างพวกเธอทำพิธีกรรมเพื่อรับขวัญเด็กการประกอบพิธีนั้นทำขึ้นอย่างง่าย พิจาราคนหนึ่งจะอุ้มเด็กไว้พร้อมกับกล่าวอวยพรขณะที่คนอื่นๆช่วยกันตีกลองร้องเพลงและปรบมือให้เข้าจังหวะจากนั้นก็เป็นการเต้นรำเฉลิมฉลองการเกิดของหนูน้อย Where w h e r d i you learn the dancing น่เนักรูบบินานีอาตาเดดร่่ี นาจกรบััเนื่องจากที่จราส่วนใหญ่ล้วนทำงานหาเงินด้วยวิธีนี้ดังนั้นจึงมีการตกลงกันระหว่างกลุ่มต่างๆว่าพื้นที่บริเวณไหนเป็นเขตการทำงานของกลุ่มไหนเงินที่ได้ไม่มีกำหนดหรือจำนวนแน่นอน จะได้มากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับฐานะของครอบครัวเด็กๆอย่างเช่นวันนี้พวกเธอได้ค่าตอบแทน500ตากาคิดเป็นเงินไทยประมาณ250บาทเเจก็พวอ็กจกวจะเดิบยาลารอดูาจักรี่เบกี้อาหาจัีเบอะไรนี้พัสดุดินาจัก็มพวกเธอบอกว่างานอวยพรเด็กแรกเกิดนี้มีเกือบทุกวัน ซึ่งไม่น่าแปลกใจนักเมื่อนึกถึงจำนวนประชากรที่สูงไปอันดับเจของโลกกว่า180ล้านคนของที่นี่และตามหลักศาสนาที่ไม่ให้มีการคุมกำเนิดอย่างไรก็ตามจำนวนเด็กเกิดใหม่ในบังคลาเทศก็ลดน้อยลงกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัดงานพวกเธอก็น้อยตามไปด้วย এরকম হচ্ছে না এখন দুটোর বেশি কেউ বাচ্চা কাচ্চা নিচ্ছে না আগে তো চারজন পাঁচজন করে এক এক ফ্যামিলি দিতে পেতাম সরকার সরকার জনসংখ্যা নিয়ন্ত্রণ করার বলে এখন একটা ফ্যামিলি দিতে আমরা দুটো বাচ্চা পাই দুটো বেশি আর এক ভিতর তো আমরা এত বাচ্চা কালেকশন করি না মনে করেন আজকে ওই পাড়াটার ভিতর নামলাম চারটা বাচ্চা পেলাম কি তিনটা বাচ্চা পেলাম ওই তিনটা বাচ্চার টাকা নিয়ে আমরা চলে আসলাম পরে আরেক দিন গেলাম আরেক জায়গায় ওখানে দুটা পেলাম ওই দুটাটাই নিয়ে আসলাম ความที่ถูกรังเกียดเดียดฉันและกิจการจากสังคมอาชีพการงานที่เปิดรับฮิจราจึงมีน้อยมากฮิจราส่วนใหญ่จึงหาเลี้ยงชีพด้วยการอาศัยสถานะพิเศษที่เป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายไม่เชิงแบบนี้ของพวกเธอยิ่งได้พบเห็นและพูดคุยยิ่งทำให้เราพิสวงไปกับดินแดนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวและความย้อนแย้งแห่งนี้มนมมนแม้ว่าบังคลาเทศจะไม่ใช่รัฐศาสนาแต่เพศที่สก็ยังถือเป็นสิ่งผิดและแปลกปลอมคนทั่วไปหรือแม้แต่คนในครอบครัวของฮิจราเองนั้นไม่ยอมรับคนเหล่านี้รัฐบาลบังคลาเทศเออกกฎหมายรับรองสิทธิของเพศที่สนับเป็นความก้าวหน้ากว่าอีกหลายๆประเทศที่เปิดกว้างทางสังคมให้กับเพศทางเลือก แต่ในทางกฎหมายยังกีดกันอยู่กฎหมายกำหนดให้สามารถบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับเพศสภาพที่นอกเหนือไปจากหญิงและชายได้โดยใช้เครื่องหมาย X เป็นการระบุว่าเป็นเพศที่3นับเป็นก้าวเล็กๆที่น่ายินดีของกลุ่มคนเพศที่3เป็นอย่างยิ่ง,งเรื่องย้อนแย้งอีกอย่างที่เราเห็นคือทัศนคติของสังคมที่มีต่อฮิจราดูเหมือนว่าจะรังเกียจ ศบประมาทและหวาดกลัวแต่กลับทับซ้อนกันอยู่กับการยอมรับและยกย่องเมื่อเกี่ยวโยงกับความเชื่อและการประกอบพิธีกรรมฮิจราถูกรังเกียจถูกกีดกันและถูกทำร้ายร่างกายด้วยความเป็นชายที่แต่งกายเป็นหญิงแต่เมื่อถึงเวลาที่ครอบครัวไหนมีเด็กเกิดใหม่พวกเธอจะได้รับเชิญไปประกอบพิธีให้เด็กคนนั้นนอกจากการอวยพรเด็กๆแล้ว อีกหนทางหนึ่งในการหาเลี้ยงชีพของฮิจราคือการเดินของเงินพวกเธอไม่ทำสิ่งใดเป็นการแลกเงินแต่พวกเธอก็ไม่ถือว่าเป็นขอทานเช่นเดียวกับการออกไปอวยพรเด็กแรกเกิดการเดินของเงินก็ต้องมีการแบ่งเขตกันอย่างชัดเจนแน่นอนเพื่อป้องกันการกระทบกระทั่งและการแย่งชิงพื้นที่ทำงานระหว่างกลุ่มต่างๆ โรงงานเย็บเสื้อผ้าและสิ่งทอที่มีอยู่มากมายเป็นจุดหมายแรกๆของเธอต่อจากนั้นก็เป็นสถานประกอบการต่างๆไม่เว้นกระทั่งร้านขายของชำหรือร้านตัดผมพวกเธอเดินเข้าไปด้วยท่าทางถือสิทธิ์และมั่นอกมั่นใจเพียงคำทักทายเล็กน้อยหรือการแบรมือชายชาวเบงกาลีไม่ว่าจะหนุ่มหรือแก่ต่างต้องควักกระเป๋าหยิบเงินส่งให้ในทันทีเหมือนต้องมนสะกด ไม่มีความสงสัยไม่มีการอิดเอื้อนเรียกว่าเก็บค่าคุ้มครองก็ยังไม่ถูกต้องเสียทีเดียวเพราะพวกเธอไม่ได้ให้การคุ้มครองดูแลกิจการของใครทั้งสิน้นพวกเธอเพียงแค่เดินเข้ามาแบมือของเงินเมื่อรับเงินแล้วก็เดินออกไปเป็นอันเรสร็จสิ้นจจนาแตจาราูปช

อย่างเช่นการแตะเนื้อต้องตัวหนุ่มคนนี้สังเกตได้ว่าเขาพงะหนีอย่างไม่ชอบใจแต่ก็ไม่โวยวายหรือโต้อตอบอะไรที่จริงแล้วการกระทําเช่นนี้ผิดกฎหมายและไม่ต่างอะไรจากการการโชครัพย์หลายคนอาจไม่เต็มใจจ่ายไปจนถึงไม่พอใจอยู่ลึกๆกับการที่ฮิจราเหล่านี้มาเดินแบมือของเงินจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเขาไปอย่างง่ายๆโดยไม่ต้องลงทุน แต่พวกเขาก็รู้ดีว่านี่คือธรรมเนียมปฏิบัติของสังคมและที่สำคัญคือถ้าไม่จ่ายพวกเขาจะถูกสาปแช่งดังนั้นแล้วเท่าที่เราเดินตามพวกเธอไปยังไม่มีใครกล้าท้าทายกับพลังอำนาจและคําสาปแช่งของพวกเธอผู้ชายบางคนอาจจะไม่มีเงินให้แต่อย่างน้อยก็ต้องให้เขาของอื่นๆไปแทนเหมือนเจ้าของแผงผักในตลาดคนนี้

นอกจากเลี้ยงปากเลี้ยงท้องแล้วเธอยังได้เติมความต้องการทางเพศอีกด้วยเนื่องจากการขายบริการของเธอนั้นไม่ได้ถูกบังคับเธอจึงสามารถเลือกลูกค้าได้นาลบกาทยตกามนชาล่ตักเล็กทุยตะกันนี่าล่าาากเลปชสตะกเชียก็เลชตะกชูจุไปไหนเขย่ะ พ้นเรื่องความเป็นหญิงชายและรูปลักษณ์ภายนอกไปฮิจาราก็คือมนุษย์ปุตุชนคนหนึ่งมีชีวิตจิตใจและมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนคนอื่นๆทั่วๆไปพวกเธอรู้ร้อนรู้หนาวหิวเป็นเจ็บได้มีความรักและอกหักได้ชอตโต้ฮิจาราอีกคนที่เราได้พูดคุยด้วยคนนี้มีเขาหน้าหวานเหมือนกับผู้หญิง เรื่องราวของเธอเหมือนกับพิจาราคนอื่นนั่นก็คือการเกิดมาเป็นเพศหญิงในร่างของผู้ชายจะขนามาตบอยชลีเซ่ต่อขอนต่อขอนน้ำมันร้อนนุบเ่มีโอโกลาแข่ล่นามีเมดเชัเตฮารีปัติล่ล่เบียโบปุตลาแขล่จุลาปัติลต่อน้ามันเฟมิลีชอบีตุมเชลเฮียกันเมด খেলাধুলা করো তুমি ছেলে ছেলেদের খেলাধুলা করো আমার বাপে ক্রিকেট খেলে কিনাই নাই না দিতো আমি অন্য জন্য দিয়ে দিতাম আর মাথ থেকে টাকা নিয়ে ওই মেলা থেকে ছোট ছোট পাতিলা পুতুল এগুলা কি নাই না আমি ঘরে খেলতাম তখন থেকে আমি বুঝি মা ওরা খেলে একভাবে আমি কেন ওইগুলা না পড়ে রইছি আমি কেন ওইগুলা খেলাধুলা করছি তখন নিজে থেকে ভিতরে যে আমি তো অন্য রকম আরেক এক ধরনের না নারী না পুরুষ কি কি খাংথ তার แต่ไม่ মার পট ফে ในความเป็นจริงชีวิตรักของฮิจรายังคงต้องเป็นไปอย่างลบซ่อนเพราะถึงแม้กฎหมายของมังคลาเทศจะให้การรับรองความเป็นเพศที่สามแต่การมีเพศสัมพันธ์กับคนเพศเดียวกันยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายและมีบทลงโทษรุนแรงในการพูดคุยกับเราสามีของชอตโต้ต้องปกปิดใบหน้าเนื่องจากเกรงว่าจะถูกทำร้ายจากกลุ่มที่มีแนวคิดสุดโตง আমরা বাইরে গেলে স্বামীকে প্রয়োজন থাকতে পাবো ওটা আমাদের ইচ্ছা করে দাও আমাদের ইচ্ছা যদি পূরণ করতে চাই তাহলে আমরা একমত বাইরে গেলে বিদেশে গেলে আমরা ইচ্ছাটা পূরণ করতে পাবো আমাদের বাংলাদেশে মানে বাংলাদেশে যে এই বাড়ির বাইরে গেলে না না বাড়ি বাইরে গেলে আমাদের যে যেমন চিন্তাই করি কিছু সন্তাশের লোক আছে আর আসবে তোমাদের কি হয় পুলিশ এসে বলে তোমরা কী ধাররছো কেন ভাবদিকেও সেট তো না দাদা আছে অসম

ছোটো খুব ফ্যাট ছিলাম তো আমি যখন খেলতে পারতাম না তো মাম বসে বসে খাবার দাবার খেলতাম আমি খাই তখন আর কি ওর সাথে কথাবার্তা বলি তখন একজন ফিজিক্যাল রিলেশনটা আমাদের হয়নি তখন পিছু বুঝতাম না তখন আমি জাস্ট একটা ফ্রেন্ড আমার বেস্ট ফ্রেন্ড মনে করছিলাম বা ওকে ভালো লাগতো সব থেকে আলাদা আলাদাভাবে হ্যাঁ আমি একটা মেয়ে বিদে বিয়ের দিকে তাকলে যা পাই ওর দিকে তাকলে আমি একটা নিজেদের বেশ সে ফিল করি আর ওর สำหรับชอตโต้แม้จะสมหวังในความรักแต่สิ่งที่ต้องเสียไปคือครอบครัวเช่นเดียวกับพิจาราคนอื่นๆเธอถูกครอบครัวตัดขาดคนที่ชอบมาชามาเรตยามีเพื่มิลิตทักเตปเตินนาอุรเพมิลิตทักเตปเตินามอุเพมิลิต ไม่มีตัวเลขที่แน่ชัดของจำนวนฮิจราในบังคลาเทศจากสถิติของทางการนั้นประชากรฮิจรามีจำนวนประมาณ15,000คน แต่องค์กรด้านสิทธิประมาณว่ามีจำนวนเกือบล้านคนชอตโตอาจจะเป็นฮิจราโชคดีที่สมหวังและได้ครองคู่อยู่กินกับคนรักแต่ฮิจราส่วนใหญ่แล้วไม่ได้โชคดีเช่นนี้อาพิลีฮิจรารูปร่างสูงเพียวในสารีสีชมพูหวานกำลังเติมแป้งที่ใบหน้าอย่างตั้งอกตั้งใจก่อนจะเล่าเรื่องรักของตัวเองให้เราฟังแม้จะเข้าใจดีถึงสถานะฮิจราของตัวเองว่า

มันยังอ่ศนต่อไปนะอ่าเตชอยนะอสิ่งชงชะตาเบงนกัเจ้บุกะบุญจนนบุตรบาลบัดชาเซอะรรกิช่วยดูดวันดูบัสยิเด็กต่าไปนะมันน้มาเดรจินิชต้าชุดจักรตัาไปนะอภิลีเคยมีคนรักแต่เมื่อครอบครัวฝ่ายชายรู้เข้าก็บีบบังคับให้เขาแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่งหลังจากแต่งงานไปแล้วคนรักของอภิลียังแอบมาพบปะเธออยู่เป็นประจำไม่นานนักภรรยาของเขาก็รู้ความจริงจึงยื่นคำขาดให้เขาเลือก อภิลีบอกเราว่าเธอพ่ายแพ้ต่อผู้หญิงเพียงเพราะแค่ผู้หญิงมีลูกให้สามีได้เขาจึงทอดทิ้งเธอไปอยู่กับภรรยาอาชีพอาจารย์มัธพัฒมัธเพื่ออะไรนอมีชัมุตะคเดจามชกลจ้นอเชลิกจิตเป็นอารักชุบุด้ันนสามารุปน้อกเมันนี่อามตัวอามตัวอชเ็ินามจานีจารบ้าอามารอะอิลีก็ิลีสบีเชืเลมันสรจณสห ค้ามผลเรื่องความเป็นหญิงเป็นชายฮิจราก็เหมือนกับพวกเราพวกเธอรักหัวเราะอกหักและร้องไห้ได้ যদি আমাদের বাংলাদেশে সরকার আমাদের স্বীকৃতি দেয় ও যে বিয়ে বসান আমাদের স্বীকৃতি দিছে কিন্তু আমি যে একজন ছেলেকে প্রকৃতি একটা নারীর মতন ভালোবেসে বিয়ে করতে পারবো কোর্টে গিয়ে কাগজ পারবো এগুলো তো আমাদের দেয়নি যদি এগুলো দেয় তাহলে আমি করব। কিন্তু এখন এই নিয়মটা আমাদের দেশে হয়নি সেজন্য আমরা পারতেছি না

ณขณะนี้กฎหมายบังคลาเทศตราไว้แน่ชัดแล้วว่าฮิจรามีตัวตนอย่างเป็นทางการในสังคมการรับรองนี้มีความหมายต่อพวกเธอเป็นอย่างยิ่งแม้ว่าการยอมรับทางสังคมและสิทธิทอื่นๆจะยังมาไม่ถึงแต่ก็นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่งของกลุ่มคนเพศที่สามไม่เฉพาะในบังคลาเทศเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงทั่วโลกอีกด้วยโลกที่มีผู้คนมากมาย และมีเพศหลากหลายมากกว่าหญิงและชาย